นะคะ สำหรับสร้อยข้อมือเด็กนะคะลายที่2ลายที่2รหัสของเขาก็คือป81นะคะป81ราคาของเขาอยู่ที่250ค่ะป81นะคะป81เงินแท้ สร้อยข้อมือเงินแท้925รหัสก็คือป81นะคะราคานะคะให้พิเศษตรงนี้เส้นละ250บาทใครสนใจแคปหน้าจอหรือพิมพ์คำว่าป81ได้เลยค่ะป81นะคะใครสนใจแคปหน้าจอนะคะหรือว่าพิมพ์คำว่าป81ได้เลยตรงนี้จะเป็นลายก็คือจะเป็นลูกกระพวนนะคะกรุ้งกริ้งทั้งอันเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขย่านี่ก็คือจะมีเสียงนะคะเขย่าก็จะมีเสียงกระดิ่งนะคะตรงนี้นะคะเส้นละ200นะคะ250บาทนะคะ250บาทนะคะรหัสของเขาก็คือป81ป81นะคะใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะหรือพิมพ์รหัสป81ค่ะดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ดูรายละเอียดของเส้นเขานะคะจะสวยงามมากนะคะลูกกระพวนของเขาก็จะวิ้งวิ้งเล่นแสงไฟได้ดีมากตะขอก็จะเป็นตะขอ W นะคะนี่คือสร้อยข้อมือเด็กนะคะความยาวอยู่ที่5นิ้วค่ะความยาวอยู่ที่5นิ้วนะคะ เส้นละ250บาทนะไม่แท้ยินดีคืนเงินค่ะ ร้านของเรามีหน้าร้านด้วยนะคะแล้วก็คือเราจัดส่งพร้อมใบรับประกันสินค้าใครสนใจพิมพ์กันมาได้นี่คือสร้อยข้อมือเด็กนะป81นะคะป81เป็นลายลูกกระพรวนกลมทั้งเส้นค่ะ เนื้อเงิน เรียกได้ว่าเหนียวใช้ได้คงทนนานนะแล้วข้อดีของลายผ่าหวายตรงนี้นะคะก็คือว่าเราสามารถเลื่อนตะขอไปมาแม้กระทั่งข้อมือตั้งแต่4นิ้วนะคะถึง5นิ้วครึ่งก็สามารถใส่ได้ใครสนใจก็แคปหน้าจอได้นะคะสำหรับลายนี้เรียกว่าลายกระพวนกลมนะหรือพิมพ์คำว่าป81ได้ค่ะเอาละค่ะไปกันต่อที่เส้นต่อไป